ในการค้าขายนั่นเอง citrine ควอตซ์สีเหลือง citrine เป็นคำเรียกรวมนะคะ เราอาจจะเจอเป็นสีเหลืองอมเขียวก็คือเป็น lemon citrine หรือว่ามีความเป็นสีดำสีเทาปนอยู่ ออกเป็นสีน้ำตาล สีดำปนอยู่ก็จะเรียกว่า smoky citrine ถ้าเป็น citrine ธรรมชาติก็จะออกเป็นสีเหลืองสดใส จะออกเป็นโทนเหลืองชัดเจน citrine จะช่วยขจัดพลังงานลบในบ้าน พลังงานบวกของ citrine ช่วยขับไล่ความมืดและความกลัวในยามค่ำคืน และปกป้องคุณจากผู้คนด้านลบ เป็นหินที่เหมาะมากสำหรับพิธีกรรมแห่งความเจริญรุ่งเรือง เติมพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ให้กับ citrine ด้วยการจุดเทียนสีเหลืองไว้ข้างๆ เมื่อรุ่งสาง เก็บคริสตัลที่มีพลังนี้ไว้ในกระเป๋าเงินของคุณ เพื่อดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณ จะทำให้คุณมีสัญชาตญาณมากขึ้น และช่วยให้คุณแยกแยะระหว่างความวิตกกังวลที่ล่องลอยอยู่กับเสียงภายในของคุณ